เวลาเราเดินไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับ เราจะเห็นสัญลักษณ์ตัวนี้อยู่ตลอดเลยใช่ไหมครับ ไอตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ย ไม่ว่าจะบนป้ายลดราคาเสื้อผ้า หรือว่าข้างกล่องนมที่เราดื่มทุกเช้า เคยสงสัยกันไหมครับว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ วันนี้แหละครับ เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันแบบง่าย ๆ เลย ใช่ครับ สัญลักษณ์ที่ดูเหมือนจะธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละ จริง ๆ แล้วมันมีความหมายที่ทรงพลังมากซ่อนอยู่นะครับ แล้วถ้าเราเข้าใจมันนะ โอ้โห ชีวิตจะง่ายขึ้นอีกเยอะเลย โอเค ก่อนจะไปไกลกว่านี้ เรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นเลย มาทำความเข้าใจแก่นของมันกันก่อนครับ ว่าไอ้คำว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย แท้จริงแล้วมันคืออะไร คือถ้าจะให้พูดแบบง่ายที่สุดเลยนะ เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ หัวใจของมันมีแค่คำเดียว ร้อยนั่นเอง คือไม่ว่าเราจะพูดถึงอะไรก็ตาม จะเป็นเงิน จะเป็นคะแนนสอบหรืออะไรก็แล้วแต่ เราแค่ต้องจินตนาการว่าของสิ่งนั้นทั้งหมดเนี่ยถูกแบ่งออกเป็น ร้อย ส่วนเท่า ๆกัน แค่นั้นเลยครับ นั่นแหละคือเปอร์เซ็นต์ แถมขนาดชื่อของมันเองเนี่ยก็ยังบอกใบ้เราตรงๆเลยนะครับคำว่า percentum ที่เป็นภาษาละตินเนี่ย มันแปลตรงตัวเลยว่าต่อ ร้อย เป็นการย้ำให้เห็นชัดๆ ไปเลยว่าเลข ร้อย นี่แหละ คือพระเอกของเรื่องนี้จริง ๆ เอาล่ะ พอเรารู้หลักการพื้นฐานแล้วคำถามต่อมาที่หลายคนอาจจะคิดในใจก็คือ แล้วไงต่อ มันสำคัญกับชีวิตเราขนาดนั้นเลยเหรอทำไมเราต้องมานั่งทำความเข้าใจเรื่องนี้ด้วยล่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ เราเดินเข้าห้าง เห็นป้ายเซลล์ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หยิบน้ำผลไม้มาดู อ้าว มีน้ำตาล ห้าเปอร์เซ็นต์กลับบ้านมาดูผลสอบลูก โอ้โห ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แน่ หรือแม้แต่ในที่ทำงานที่บอกว่าเดือนนี้เราทำยอดได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเป้าแล้ว เห็นไหมครับว่ามันอยู่รอบตัวเราจริง ๆ แล้วเหตุผลที่เราใช้มันบ่อยขนาดนี้ก็เพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันทำให้การเปรียบเทียบเป็นเรื่องง่ายมากครับ คิดดูสิครับ ถ้าบอกว่าร้าน A ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับร้าน B ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราตัดสินใจได้ทันทีเลยว่าจะไปร้านไหน เพราะเรารู้ว่ามันมาจากฐานเดียวกัน คือเต็มร้อยเหมือนกัน ทีนี้มาถึงส่วนที่เอาไปใช้งานได้จริงกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือการแปลงเปอร์เซ็นต์ให้กลายเป็นเลขทศนิยม เพื่อที่เราจะเอาไปคำนวณต่อได้ง่าย ๆ ซึ่งผมบอกเลยนะ มันง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะมากครับ กฎเหล็กมีข้อเดียวเท่านั้นครับจำง่ายๆเลย คือ หารด้วยร้อย แค่นั้นจริงๆ ไม่ว่าตัวเลขเปอร์เซ็นต์จะเป็นอะไรก็ตาม แค่เอาร้อยไปหาร ทุกอย่างจบเลยครับ ดูตัวอย่างกันเลยดีกว่า อย่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ พอหาร ร้อย ปุ๊บ ก็กลายเป็น จุดห้าศูนย์ หรือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง ง่ายๆ แบบนี้เลย ทีนี้มีทริคที่ง่ายกว่านั้นอีก คือไม่ต้องคิดเรื่องหารเลย แค่จำไว้ว่าให้เลื่อนจุดทศนิยมไปทางซ้าย สอง ตำแหน่ง จบ แค่นี้จริง ๆ ครับ ง่ายมากๆ และเพื่อให้มั่นใจว่าทุกคนจะจำเรื่องนี้ได้แบบฝังใจไปเลยนะครับ ผมมีเคล็ดลับสนุกๆ ที่จะทำให้เปอร์เซ็นต์เนี่ย กลายเป็นเรื่องง่ายๆ ติดอยู่ในหัวเราไปตลอดเลย เคล็ดลับที่ว่าก็คือการใช้จินตนาการครับ ลองนึกภาพตามนะ มีเค้กอร่อยๆ วางอยู่ตรงหน้าเราหนึ่งก้อน เค้กทั้งก้อนที่ยังไม่มีใครแตะเลยเนี่ย นั่นแหละครับ คือร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม เห็นไหมล่ะครับ พอนึกเป็นภาพเค้กแล้วทุกอย่างดูง่ายขึ้นเยอะเลยเนาะ ถ้าเรากินไปครึ่งก้อน ก็คือหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราตัดมากินแค่ชิ้นเล็กๆ หนึ่ง ใน สี่ ส่วน นั่นก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์การนึกภาพแบบนี้เนี่ย มันช่วยให้เราเข้าใจสัดส่วนได้ทันที โดยแทบต้องคิดเลขเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นจำเคล็ดลับนี้ไว้นะครับ ต่อไปนี้เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นสัญลักษณ์เปอร์เซ็นต์ให้นึกในใจเลยว่า อ๋อ เค้กหนึ่งร้อย ชิ้น แล้วเราก็แค่มาดูกันว่า จากร้อยชิ้นนั้นน่ะ เราจะได้กินมันกี่ชิ้น และสุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับว่า ถึงแม้ในชีวิตจริงของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบเต็มร้อยอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเราทุ่มเทความพยายามของเราลงไปเต็มร้อยละร้อยแล้วแล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นการสอบครั้งไหน หรือเป้าหมายอะไรในชีวิต รับรองว่าผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนครับ